โอ้ยยันใจยันกูวะ อ๋อจับได้แล้วเมีย
มึงสิสู้นำกูบ่ สู้ ไปกินเด้กูสู้ตายเว้ย กูยังไม่ตายเว้ย
เด็กน้อยซุมนี้มาเล่นยิงปืนเป็นตาม่วนแท้
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้ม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  นั่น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 ดูอีดามาแล้ว เส ให้ได้เล่นน้ำนะ โอ้ย
ทำเอ้ยดำกระดำแหลกกันแหละตายกันอยู่ตีบ ป้าสูไปเล่นมืออื่นที่ผู้ให้มาแล้ว
เสียใจเด้อค่ะ เล่นหนังคือเก่านั่นแหละ
ชอบเจอ
ให้ได้เล่นน้ำนะ
ไอ้มาแล้ว
เฮ็ดจั่งใดฮึจั่งสิเอาอีดำหนีได้
เอาสิบ่เฮามาสาปลาแข่งกันผู้ใดแพ้เป็นผู้บ่าวอีดำ เอาก็เอาตัว
เออ เอาเอา บักฟิล์มมึงไทยกูบักเทพมึงไทยกูบักปามมึงไทยกู บักตะ บักตี้ บักเฟรมมึงไทยกับบักกิน เอาบ่
เอา มื้ออื่นทีมสุแพ้แน่นอน
มื้ออื่นพ้อกันสองโมง เอาบ่
เออ
เฮ้ยสูคือบ่มีกรรมการวะ คือบ่มีกรรมการวะ หยุดกูคิดออกแล้ว
พร้อมไปสู่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
มึงเงินหลายแท้เมื่อวานป่าย้ำแดดวะนี่เมีย
ได้แล้ว
เอาสีน้ำขังมาบูดก่อนเด้อ หนึ่งตัว
เฮ้
สองตัว
เฮ้
สามตัว
เฮ้
หมดแล้วแหละ ได้ละทางเกียนเนี่ย หนึ่งตัว
เย้
มีตัวเดียว
เย้ ดุมกี่แม่
มาห่อไปต้มปลา เย็น เย็น เอาอันนี้ไปใส่ปะ เย็น จะต้องเป็นมิดไปใส่หรอเหรอ เอา บอกอันนี้ก็เป็นเศร้าๆว่าแล้ววะ มันต้องมีความหักแน่นอนเลยเนี่ย นั่นว่าแล้ว มึงมักอีดำมันบ่เนี่ย นั่นนั่นน่ะว่าแล้วว่าแม่นอีหลี ว่าไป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 กินข้าว เบิ่งเดี๋ยวเย่จะต่อให้บ่ยากดอก เอา ไปหยังเดี๋ยวนี้
แต่ยังว่าบ่มาที่ด
ไปหยัง โอ้ยมักโลก
ปามปามมื้อนี้หมู่เฮาคือบ่มาวะ ปาด
ป๊าดจีนผู้สาวบ้านใดคืองามแท้วะ
เออกูว่าอยู่ปาม คืออยากรู้จักชื่อแท้ว่าชื่อหยังวะ
เฮานำไปถามชื่อเขาบ่
ปะปะปะ
ไปไปไป โอ้
ผู้สาวครับ มีหยังให้ซอยบ่ครับ
โอ้ยอย่ามาหยุ่งนะเจน
โอ
โอ้ย
้
มีปัญญาต่อยเองอยู่แม่นหยังนี่พากันมาหยัง
มาหาผู้สาวมันตัวผู้สาว
ผู้สาวทางใดอีก
เอานี่เด้ครับ
ผู้สาวนี่แหล้ว
โอ้ยเฮากันหูจักโตอยู่ละ
เอาซื้อหยังครับ
เฮ้ย
กูว่าสาวขิมบ้านหลวงทมเอา
กลัวบ่แม่นกลัวสาวฝือเอา
เอาบ่เอาสาวขิมบ้านหลวงทมแท้
กลัว สาวตูบวะ
บ่สาวขิมเอา ว่าสาวขิมเอา
ให้เล่นน้ำแน่
เอา
เอา
เสียงนี่คุ้นๆโอ้ผู้สาวที่ว่าต้อยบักขามมามื้อเช้านี่แหม
ผู้ใดวะคุ้นคุ้น เออแม่น
เราสิถามชื่ออยู่ว่าชื่อหยังแหม
เออ
กระด้ำนี่ละ
เอา
อย่าว่าเถาะ
คนที่ดำๆตาตีบๆผู้ให้นั่นน่ะ
โอ้ บ่เสีย
มันกับพ่อมึงที่สร้างหลายน่ะบักเจน
บ่ เอา โอ้
โอ้
สาวดำ
สาวลำซีเก
สี่จี <laughs>
วัวควายลูกอ่อนถูกต้นถูกตามย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ่มตุ่ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่ง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มมาไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง